สรรหาไปกินวันนี้เราก็จะอยู่ที่ร้านหมาล่าเฉินกง บอกเลยว่านี่คือการกินหมาล่าสายพานครั้งแรกของพวกเรา ที่เมื่อก่อนไม่กล้ากินเพราะกลัวว่าจะแพงแต่พอมาร้านนี้น้ำซุปเขาเปิดหม้อแค่ ห้าสิบเก้า บาท สายพานก็จะหมุนติ้วๆมาอย่างนี้เห็นไม้สีม่วงๆอย่างนี้แค่ ห้า บาทนะจิ้มก็สามารถปรุงเองได้ตามใจชอบ แต่สูตรของที่ร้านมันอร่อยอยู่แล้วเห็นอะไรก็น่ากินไปหมดพวกผมก็เลยจัดกันมาเต็มโต๊ะเลยสิครับ ไม่รอช้าก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มกินกันเลย enjoy eating กันมาใส่ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าลงไปนะครับแล้วก็กินกันเข้าไปเนี่ยทุกคนกินกันอย่างมีความสุขอร่อยอร่อยกันมากใส่กันไม่หยุดไม่ยั้งไม่พูดไม่จาตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่างเดียว ดูเอาเถอะว่ามันน่ากินขนาดไหน ชุ่มฉ่ำเส้นบุกใส่ลงไปผักสดเห็ดการผักกาดหอมของเขานี่ต้องลองให้ได้เชียวนะเครื่องดื่มเย็นๆกินกับหมาล่าเข้ากันเข้ากันหม้อใครหม้อมันไม่ต้องแย่งกันกิน ไม่ว่าจะมากินคนเดียวหรือมาเป็นหมู่กันนะทางร้านเขาก็มีรองรับถึง สามสิบ เตา กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน ผมขอจัดนี่เลยเค้กไข่ไต้หวันหอมหนุ่มละมุนลิ้นอร่อยต้องลองใครที่อยากมากินของอร่อยแบบนี้พิกัดร้านก็อยู่ที่ถนนพลือซอยหนึ่งหรือคนพิโลกเรียกกันว่าซอยเจรนายเพชรเปิดให้กินตั้งแต่
ที่
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม
บอกเลยว่ามากินแล้วประทับใจแน่นอนครับ แล้วมีโปรโมชั่นด้วยนะ มาจากช่องโมเมายากันยูนะครับ รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้าราชการนะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับทุกคนมากินกัน
วันนี้สรรหาไปกินก็ขอตัวลากันไปก่อน คลิปต่อไปจะไปร้านไหนฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย